สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 7 นะครับ สัปดาห์นี้ทะโลโททิมครับ จับนู่นมานี่ จับนี่มานู่น เมื่อเช้า 8998 เลือก 9 ยังมา 8 อีกอะ <laughs> มี 19 มา 18เนี่ยไปใหญ่ครับ ยังไงก็ฟังผมและลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ บ่ายนี้ผมทันตัวเปิดที่ 20441 ครับ 20441 นะสำหรับตัวเปิดบ่ายจะตรงหรือไม่ตรงกับใครอันนั้นเรื่องของเขาแล้วกัน ผมได้ตัวนี้ผมคิดตัวนี้นะครับ เลขเหลือ 2569 ครับ 2569 เลขเหลือวันนี้น่าสนใจมาก ถ้าเอาพูดง่ายคือถ้ากรณีปิดบวกนะ เลขเหลือถ้าใครสังเกตดูดีครับ 2569 เนี่ย ถ้าไปเปรียบเทียบกับตามตารางดูนะ ถ้ากรณีบวกครับ 2569 เนี่ยเขาจะตรงกับหลายคู่มากครับ ยกตัวอย่างเช่น 5 กับ 2 5 กับ 2 2 5 กับ 2 2 กับ 2 กับ 9 เอาง่ายๆคือลองใครถ้าไม่เล่นชุดที่ผมวางลองเอาชุดนี้ไปวินกันเลยครับนะลองดูนะลองดูครับ แต่ส่วนตัวผมมีเลขปิดบ่ายในใจของผมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเลขหรือเรื่องอะไรก็ตามผมไม่ชอบผมชอบ 8นะผมชอบ 8 ซึ่งมันตรงกับเลขที่เดินอยู่ครับ แต่บ่ายอ่ะ8ไม่มาครับสัปดาห์นี้ 8 ยังไม่มา แต่ผมชอบ 8 และผมคิดว่า 8 น่าจะมากับ 5 นะครับเนาะก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับบ่ายนี้ชอบ 8 ครับ จับที่บวกนะครับ 4885 ครับ ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับท่านที่ติดตามเนาะสัปดาห์นี้ 4885 3875 68 ใครอยากได้คู่ 68 ไปดูเทียบตารางดูนะครับ 98 68 และ 98 เมื่อเช้าแต้มเท่ากับบนล่าง 9 ห่วง 9 เหมือนกัน ถ้า 9 ขอเป็น 99 แล้วกันนะครับ บ่ายนี้ 99 ติด 99 ไป 1 หางครับ 99 ติด 99 ไป 1 หางเนาะสำหรับบน 2 4 2 2 2 บน 2 2 3 9 มากับ 4 4 มากับ 9 มา 4 เข้าไปครับขอให้มา 4 เข้าไป อย่าลืม 99 นะครับ 3 ตัวก็เนี่ยเอา 4 ไปมัดเพื่อเล่น 3 ตัวนะครับสำหรับนิเคอิบ่ายได้ประมาณนี้ครับหุ้นดึกอาทิตย์นี้ ไม่ใช่วันศุกร์นี้ครับ น่าจะเปิดรัสเซียอย่างเดียวนะ เพราะว่าวันนี้ตรงกับวันศุกร์ประเสริฐของน่าจะเป็นของศาสนาคริสต์นะครับศุกร์ประเสริฐน่าจะหยุด เยอรมันหยุดอังกฤษหยุด ถ้าดาวโจนส์เปิดตลาดผมคิดว่าน่าจะปิดเร็ว ซึ่งถ้าปิดเร็วเว็บคงไม่น่ารับนะครับ ยังไงถ้าดาวโจนส์วิ่งลองผมจะลองรันดูแล้วกัน รัสเซียถ้ามีเวลาจะลงนะรัสเซียไม่น่าหยุดนะ ถ้าใครเล่นรัสเซียก็จะมีแค่รัสเซียหุ้นเดียวนะครับเนาะเดี๋ยวเจอทีหุ้นดึกครับ